นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ธาตุหกคือ หนึ่ง ปฐวีธาตุ ธาตุดิน สอง อาโปธาตุ ธาตุน้ำ สาม เตโชธาตุ ธาตุไฟ สี่ วายโยธาตุ ธาตุลม ห้า อากาศธาตุ ธาตุคือที่ว่าง หก วิญญาณธาตุ ธาตุคือวิญญาณ บรรดาธาตุหกนั้น ปฐวีธาตุเป็นไฉน ปฐวีธาตุมีสองอย่าง คือ ปฐวีธาตุที่เป็นภายในก็มี ที่เป็นภายนอกก็มี ในปฐวีธาตุสองอย่างนั้น ปฐวีธาตุที่เป็นภายในเป็นไฉน คือ ธรรมชาติที่แข็ง ธรรมชาติที่กระด้าง ความแข็ง ภาวะที่แข็ง เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตน เช่น ผม ขนเล็บ ฟันหนัง เนื้อ เอ็นกระดูก เยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับ ผังผืด ไต ปอด ไส้ใหญ่ ไส้น้อย อาหารใหม่ อาหารเก่า หรือธรรมชาติที่แข็ง ธรรมชาติที่กระด้าง ความแข็ง ภาวะที่แข็ง เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตน แม้อื่นใดมีอยู่ นี้เรียกว่าปฐวีธาตุที่เป็นภายใน ปฐวีธาตุที่เป็นภายนอกเป็นไฉน คือ ธรรมชาติที่แข็ง ธรรมชาติที่กระด้าง ความแข็ง ภาวะที่แข็ง เป็นภายนอกตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ซึ่งเป็นภายนอกตน เช่น เหล็ก โลหะ ดีบุกขาว ดีบุกดำ เงิน แก้วมุกดา แก้วมณี แก้วไพฑูรย์ สัง ศิลา แก้วประการ เงินตรา ทอง แก้วมณีแดง แก้วมณีลาย หญ้า ท่อนไม้ ก้อนกรวด กระเบื้อง แผ่นดิน แผ่นหิน ภูเขา หรือธรรมชาติที่แข็ง ธรรมชาติที่กระด้าง ความแข็ง ภาวะที่แข็ง เป็นภายนอกตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ซึ่งเป็นภายนอกตน แม้อื่นใดมีอยู่ นี้เรียกว่าปัทวีธาตุที่เป็นภายนอก ประมวลย่อปัทวีธาตุที่เป็นภายใน และปัทวีธาตุที่เป็นภายนอก เข้าเป็นหมวดเดียวกัน นี้เรียกว่าปัทวีธาตุ อาโปธาตุเป็นไฉน อาโปธาตุมีสองอย่าง คือ อาโปธาตุที่เป็นภายในก็มี ที่เป็นภายนอกก็มี ในอาโปธาตุสองอย่างนั้น อาโปธาตุที่เป็นภายในเป็นไฉน คือ ความเอิบอาบ ธรรมชาติที่เอิบอาบ ความเหนียว ธรรมชาติที่เหนียว ธรรมชาติเป็นเครื่องเกาะกลุ่มรูป เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตน เช่น ดี เสลด หนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำตา เปลวมัน น้ำลาย น้ำมูก ไขข้อ มูด หรือความเอิบอาบ ธรรมชาติที่เอิบอาบ ความเหนียว ธรรมชาติที่เหนียว ธรรมชาติเป็นเครื่องเกาะกลุ่มรูป เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตน แม้อื่นใดมีอยู่ นี้เรียกว่าอาโปธาตุที่เป็นภายใน อาโปธาตุที่เป็นภายนอกเป็นไฉน คือความเอิบอาบ ธรรมชาติที่เอิบอาบ ความเหนียว ธรรมชาติที่เหนียว ธรรมชาติเป็นเครื่องเกาะกลุ่มรูป เป็นภายนอกตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ซึ่งเป็นภายนอกตน เช่น น้ำรากไม้ น้ำลำต้น น้ำเปลือกไม้ น้ำใบไม้ น้ำดอกไม้ น้ำผลไม้ นมสด นมส้ม เนยใสเนยข้น น้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย น้ำในพื้นดิน น้ำในอากาศ หรือความเอิบอาบ ธรรมชาติที่เอิบอาบ ความเหนียว ธรรมชาติที่เหนียว ธรรมชาติเป็นเครื่องเกาะกลุ่มรูป เป็นภายนอกตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ซึ่งเป็นภายนอกตน แม้อื่นใดมีอยู่ นี้เรียกว่าอาโปธาตุที่เป็นภายนอก ประมวลย่ออาโปธาตุที่เป็นภายใน และอาโปธาตุที่เป็นภายนอก เข้าเป็นหมวดเดียวกัน นี้เรียกว่าอาโปธาตุ เตโชธาตุเป็นไฉน เตโชธาตุมีสองอย่าง คือ เตโชธาตุที่เป็นภายในก็มี ที่เป็นภายนอกก็มี ในเตโชธาตุสองอย่างนั้น เตโชธาตุที่เป็นภายในเป็นไฉน คือ ความร้อน ธรรมชาติที่ร้อน ความอุ่น ธรรมชาติที่อุ่น ความอบอุ่น ธรรมชาติที่อบอุ่น เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตน เช่น เตโชธาตุที่ทำให้ร่างกายอบอุ่น ที่ทำให้ร่างกายทรุดโทรม ที่ทำให้เร่าร้อน และที่ทำให้ของกิน ของดื่ม ของเคี้ยว ของลิ้ม ถึงความย่อยไปด้วยดี หรือความร้อน ธรรมชาติที่ร้อน ความอุ่น ธรรมชาติที่อุ่น ความอบอุ่น ธรรมชาติที่อบอุ่น เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตน แม้อื่นใดมีอยู่ นี้เรียกว่า เตโชธาตุที่เป็นภายใน เตโชธาตุที่เป็นภายนอกเป็นไฉน คือ ความร้อน ธรรมชาติที่ร้อน ความอุ่น ธรรมชาติที่อุ่น ความอบอุ่น ธรรมชาติที่อบอุ่น เป็นภายนอกตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ซึ่งเป็นภายนอกตน เช่น ไฟฟืน ไฟสะเก็ดไม้ ไฟหญ้า ไฟมูลโค ไฟแกลบ ไฟหยากเยื่อ ไฟอสนีบาต ความร้อนแห่งไฟ ความร้อนแห่งดวงอาทิตย์ ความร้อนแห่งกองฟืน ความร้อนแห่งกองหญ้า ความร้อนแห่งกองข้าวเปลือก ความร้อนแห่งกองขี้เถ้า หรือความร้อน ธรรมชาติที่ร้อน ความอุ่น ธรรมชาติที่อุ่น ความอบอุ่น ธรรมชาติที่อบอุ่น เป็นภายนอกตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ซึ่งเป็นภายนอกตน แม้อื่นใดมีอยู่ นี้เรียกว่าเตโชธาตุที่เป็นภายนอก ประมวลย่อ เตโชธาตุที่เป็นภายใน และเตโชธาตุที่เป็นภายนอก เข้าเป็นหมวดเดียวกัน นี้เรียกว่าเตโชธาตุ วายโยธาตุเป็นไฉน วายโยธาตุมีสองอย่างคือ วายโยธาตุที่เป็นภายในก็มี ที่เป็นภายนอกก็มี ในวายโยธาตุสองอย่างนั้น วายโยธาตุที่เป็นภายในเป็นไฉน คือ ความพัดไปมา ธรรมชาติที่พัดไปมา ธรรมชาติเครื่องค้ำจุนรูป เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตน เช่น ลมพัดขึ้นเบื้องบน ลมพัดลงเบื้องต่ำ ลมในท้อง ลมในไส้ ลมพัดไปตามตัว ลมสาตรา ลมมีดโกน ลมเพิกหัวใจ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก หรือความพัดไปมา ธรรมชาติที่พัดไปมา ธรรมชาติเครื่องค้ำจุนรูป เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตน แม้อื่นใดมีอยู่ นี้เรียกว่า วายโยธาตุที่เป็นภายใน วายโยธาตุที่เป็นภายนอกเป็นไฉนคือความพัดไปมา ธรรมชาติที่พัดไปมา ความเคร่งตึงแห่งรูป ธรรมชาติเครื่องค้ำจุนรูป เป็นภายนอกตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ซึ่งเป็นภายนอกตน เช่นลมตะวันออกลมตะวันตกลมเหนือลมใต้ ลมมีฝุ่นละออง ลมไม่มีฝุ่นละออง ลมหนาวลมร้อน ลมอ่อน ลมแรงลมดำลมบน ลมกระพือปีกลมปีกครุฑ ลมใบกังหันลมพัดโบก หรือความพัดไปมา ธรรมชาติที่พัดไปมา ความเคร่งตึงแห่งรูป ธรรมชาติเครื่องค้ำจุนรูป เป็นภายนอกตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ซึ่งเป็นภายนอกตนแม้อื่นใดมีอยู่นี้เรียกว่าวายโยธาตุที่เป็นภายนอก ประมวลย่อวายโยธาตุที่เป็นภายในและวายโยธาตุที่เป็นภายนอกเข้าเป็นหมวดเดียวกัน นี้เรียกว่าวายโยธาตุ อากาศธาตุเป็นไฉน อากาศธาตุมีสองอย่างคือ อากาศธาตุที่เป็นภายในก็มี ที่เป็นภายนอกก็มี ในอากาศธาตุสองอย่างนั้น อากาศธาตุที่เป็นภายในเป็นไฉน คือ อากาศ ธรรมชาติที่นับว่าอากาศ ความว่างเปล่า ธรรมชาติที่นับว่าความว่างเปล่า ช่องว่าง ธรรมชาติที่นับว่าช่องว่าง ซึ่งเนื้อและเลือดไม่ถูกต้องแล้ว เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตน เช่นช่องหู ช่องจมูกช่องปาก ช่องสำหรับกลืนของกินของดื่มของเคี้ยวของลิ้ม ช่องที่พักอยู่แห่งของกินของดื่มของเคี้ยวของลิ้ม และช่องสำหรับของกินของดื่มของเคี้ยวของลิ้มไหลลงเบื้องต่ำหรืออากาศ ธรรมชาติที่นับว่าอากาศ ความว่างเปล่าธรรมชาติที่นับว่าความว่างเปล่า ช่องว่าง ธรรมชาติที่นับว่าช่องว่าง ซึ่งเนื้อและเลือดไม่ถูกต้องแล้ว เป็นภายในตน มีเฉพาะตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิยึดถือ ซึ่งเป็นภายในตนแม้อื่นใดมีอยู่นี้เรียกว่าอากาศธาตุที่เป็นภายใน อากาศธาตุที่เป็นภายนอกเป็นไฉน คือ อากาศ ธรรมชาติที่นับว่าอากาศ ความว่างเปล่า ธรรมชาติที่นับว่าความว่างเปล่า ช่องว่าง ธรรมชาติที่นับว่าช่องว่าง ซึ่งมหาภูตรูปสี่ไม่ถูกต้องแล้ว เป็นภายนอกตน ที่กรรมอันประกอบด้วยตัณหาและทิฏฐิไม่ยึดถือ ซึ่งเป็นภายนอกตน นี้เรียกว่า อากาศธาตุที่เป็นภายนอก ประมวลย่ออากาศธาตุที่เป็นภายใน และอากาศธาตุที่เป็นภายนอกเข้าเป็นหมวดเดียวกัน นี้เรียกว่าอากาศธาตุ วิญญาณธาตุเป็นไฉน คือ จักษุวิญญาณธาตุ โสตวิญญาณธาตุ ฆานวิญญาณธาตุ ชิวหาวิญญาณธาตุ กายวิญญาณธาตุ และมโนวิญญาณธาตุ นี้เรียกว่าวิญญาณธาตุ เหล่านี้แลเรียกว่า ธาตุหก ธาตุหกอีกนัยยะหนึ่งคือ หนึ่ง สุขธาตุ สอง ทุกขธาตุ สาม โสมนัสธาตุ สี่ โทมนัสธาตุ ห้า อุเบกขาธาตุ หก อวิชชาธาตุ บรรดาธาตุหกนั้น สุขธาตุเป็นไฉน คือ ความสำราญทางกาย ความสุขทางกาย ความเสวยอารมณ์ที่สำราญเป็นสุข อันเกิดแต่กายสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่สำราญเป็นสุข อันเกิดแต่กายสัมผัส นี้เรียกว่าสุขธาตุ ทุกขธาตุเป็นไฉน คือ ความไม่สำราญทางกาย ความทุกข์ทางกาย ความเสวยอารมณ์ที่ไม่สำราญเป็นทุกข์ อันเกิดแต่กายสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่ไม่สำราญเป็นทุกข์ อันเกิดแต่กายสัมผัส นี้เรียกว่าทุกขธาตุ โสมนัสธาตุเป็นไฉน คือ ความสำราญทางใจ ความสุขทางใจ ความเสวยอารมณ์ที่สำราญเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่สำราญเป็นสุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส นี้เรียกว่า โสมนัสธาตุ โทมนัสธาตุเป็นไฉน คือความไม่สำราญทางใจ ความทุกข์ทางใจ ความเสวยอารมณ์ที่ไม่สำราญเป็นทุกข์อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ ที่ไม่สำราญเป็นทุกข์ อันเกิดแต่เจโตสัมผัส นี้เรียกว่าโทมนัสธาตุ อุเบกขาธาตุเป็นไฉนคือ ความสำราญทางใจก็ไม่ใช่ ความไม่สำราญทางใจก็ไม่ใช่ ความเสวยอารมณ์ ที่ไม่ทุกข์ไม่สุข อันเกิดแต่เจโตสัมผัส กิริยาเสวยอารมณ์ที่ไม่ทุกข์ไม่สุขอันเกิดแต่เจโตสัมผัสนี้เรียกว่าอุเบกขาธาตุ อวิชชาธาตุเป็นไฉนคือ ความไม่รู้ความไม่เห็น ความไม่ตรัสรู้ ความไม่รู้โดยสมความ ความไม่รู้ตามความเป็นจริง ความไม่แทงตลอด ความไม่ถือเอาให้ถูกต้อง ความไม่ยังลงอย่างรอบคอบ ความไม่ใคร่ครวญ ความไม่พิจารณา ความไม่ทำให้ประจักษ์ ความด้อยปัญญา ความโง่เขลา ความไม่รู้ชัด ความหลง ความลุ่มหลง ความหลงไหล อวิชชา โอคะคืออวิชชา โยคะคืออวิชชา อนุสัยคืออวิชชา ปริยุทธานะ คืออวิชชา ลิ่มคืออวิชชา อกุศลมูลคือโมหะ นี้เรียกว่าอวิชชาธาตุ เหล่านี้แลเรียกว่าธาตุหก ธาตุหกอีกนัยยะหนึ่งคือ หนึ่ง กามธาตุ สอง พยาปาทธาตุ สาม วิหิงสาธาตุ สี่ เนกขัมมธาตุ ห้า อัพยาปาทธาตุ หก อวิหิงสาธาตุ บรรดาธาตุหกนั้นกามธาตุเป็นไฉน คือความตรึก ความตรึกโดยอาการต่างๆ ความดำริ ความที่จิตแนบแน่นในอารมณ์ ความที่จิตแนบสนิทในอารมณ์ ความยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ มิจฉาสังกัปปะ ความดำริผิดที่ประกอบด้วยกาม นี้เรียกว่ากามธาตุ กามธาตุอีกนัยยะหนึ่งคือ ขันธ์ธาตุอายตนะ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่ท่องเที่ยว นับเนื่องอยู่ในระหว่างนี้ ชั้นต่ำมีอเวจีนรกเป็นที่สุด ชั้นสูง มีเทวดาชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเป็นที่สุด นี้เรียกว่ากามธาตุ พยาปาทธาตุเป็นไฉน คือความตรึก ความตรึกโดยอาการต่างๆ ความดำริ ความที่จิตแนบแน่นในอารมณ์ ความที่จิตแนบสนิทในอารมณ์ ความยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ มิจฉาสังกัปปะ ความดำริผิดที่ประกอบด้วยพยาบาท นี้เรียกว่าพยาปาทธาตุ พยาปาทธาตุอีกนัยยะหนึ่งคือ ความที่จิตอาฆาตในอาฆาตวัตถุสิบ ความอาฆาตที่รุนแรง ความกระทบกระทั่ง ความแค้น ความพิโรธตอบ ความกำเริบ ความกำเริบหนัก ความกำเริบหนักขึ้น ความคิดร้าย ความคิดประทุษร้าย ความคิดประทุษร้ายหนัก ความที่จิตคิดพยาบาท ความที่จิตคิดประทุษร้าย ความโกรธ กิริยาที่โกรธ ภาวะที่โกรธ ความคิดปองร้าย กิริยาที่คิดปองร้าย ภาวะที่คิดปองร้าย พยาบาท กิริยาที่พยาบาท ภาวะที่พยาบาท ความพิโรธ ความพิโรธตอบ ความดุร้าย ความเกรี้ยวกราด ความที่จิตไม่แช่มชื่น นี้เรียกว่าพยาปาทธาตุ วิหิงสาธาตุเป็นไฉน คือ ความตรึก ความตรึกโดยอาการต่างๆ ความดำริ ความที่จิตแนบแน่นในอารมณ์ ความที่จิตแนบสนิทในอารมณ์ ความยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ มิจฉาสังกัปปะ ความดำริผิดที่ประกอบด้วยความเบียดเบียน นี้เรียกว่าวิหิงสาธาตุ วิหิงสาธาตุอีกนัยยะหนึ่ง คือ บุคคลบางคนในโลกนี้ย่อมใช้ฝ่ามือ ก้อนดิน ท่อนไม้ ศาสตรา หรือเชือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เบียดเบียนสัตว์ ความเบียดเบียน กิริยาที่เบียดเบียน ความรังแก กิริยาที่รังแก ความเกรี้ยวกราด กิริยาที่กระทบกระทั่งอย่างรุนแรง ความเข้าไปเบียดเบียนสัตว์อื่นเห็นปานนี้ นี้เรียกว่า วิหิงสาธาตุ เนกขัมมธาตุเป็นไฉน คือ ความตรึกความตรึกโดยอาการต่างๆความดำริความที่จิตแนบแน่นในอารมณ์ ความที่จิตแนบสนิทในอารมณ์ ความยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ สัมมาสังกัปปะ ความดำริชอบ ที่ประกอบด้วยเนกขัมมะ นี้เรียกว่าเนกขัมมธาตุ เนกขัมมธาตุอีกนัยยะหนึ่งคือ สภาวะธรรมที่เป็นกุศลทั้งหมดชื่อว่าเนกขัมมธาตุ อัพยาปาทธาตุเป็นไฉนคือ ความตรึกความตรึกโดยอาการต่างๆความดำริ ความที่จิตแนบแน่นในอารมณ์ ความที่จิตแนบสนิทในอารมณ์ ความยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ที่ประกอบด้วยความไม่พยาบาท นี้เรียกว่า อัพยาปาทธาตุ อัพยาปาทธาตุอีกนัยยะหนึ่งคือ ความมีไมตรีความเจริญเมตตา ภาวะที่แผ่เมตตาในสัตว์ทั้งหลาย เมตตาเจโตวิมุตติความหลุดพ้นทางใจ ที่มีเมตตาเป็นอารมณ์ นี้เรียกว่าอัพยาปาทธาตุ อวิหิงสาธาตุเป็นไฉน คือความตรึก ความตรึกโดยอาการต่างๆความดำริ ความที่จิตแนบแน่นในอารมณ์ ความที่จิตแนบสนิทในอารมณ์ ความยกจิตขึ้นสู่อารมณ์ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ ที่ประกอบด้วยความไม่เบียดเบียน นี้เรียกว่าอวิหิงสาธาตุ อวิหิงสาธาตุอีกนัยยะหนึ่งคือ กรุณา ความเจริญกรุณา ภาวะที่แผ่กรุณาในสัตว์ทั้งหลายกรุณาเจโตวิมุตติความหลุดพ้นทางใจที่มีกรุณาเป็นอารมณ์ นี้เรียกว่าอวิหิงสาธาตุ เหล่านี้แลเรียกว่าธาตุหก ประมวลย่อธาตุหกสามหมวดนี้ เข้าเป็นหมวดเดียวกัน จึงเป็นธาตุสิบแปดด้วยอาการอย่างนี้ดังนี้แหละ ท้ายนี้อาตมาภาพก็จะฝากอีกสองสามพระสูตรสุดท้ายกับพวกเรา เพื่อพวกเราได้ทำความเพียรกันให้ยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึงเพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ทวินนาหังภิกขเวธัมมานังอุปัญญาสิง ภิกษุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะสันตุทิตากุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลาย ยาจะอัปปติวานิตาปทานสมิงความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร อัปปติวานังสุทธาหังภิกขเวปทะหามิ เราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังทโจนหารุจาติจาวัสสิสตุสริเรอุปสุสตุมังสะโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังพุทธามนะพุทธสาวริยนะพุทธปรักมนะปัตถพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษ นัตตังอปาปุนิตวารุสสันทนังพุสติติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี หันทธานิภิกขเวอมันตยามิโว ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจะเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ภิกษุทั้งหลายโยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้วทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดูแสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอนั่นโคนไม้นั่นเรือนว่าง พวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลยนี้แหละวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลายเอวัง